สวัสดีค่ะ กิฟต์กฤชพรหอมบุญยศักดิ์ค่ะ วันนี้นะคะ กิฟจะพาท่านผู้ชมไปพบกับปรากฏการณ์ใหม่ค่ะ ที่จะสร้างความสำเร็จให้กับผู้ที่ต้องการที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยตัวเองนะคะ และที่แห่งนี้ค่ะท่านผู้ชมเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้มีบริษัทหนึ่งนะคะที่เริ่มก่อตั้งขึ้นเพื่อประกอบธุรกิจเครือข่าย บริษัทนี้เนี่ยยังได้รับการยอมรับเป็นอันดับต้นๆนะคะของบุคคลทั่วไป บริษัทนี้ก็คือบริษัทไอยรา แพลนเน็ตนั่นเองค่ะ ที่นี่เนี่ยเขาว่ากันว่ามีสินค้าที่สุดยอดมากๆ และนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีแผนการตลาดที่สามารถตอบแทนให้กับสมาชิกอย่างยุติธรรมนะคะ นอกจากนั้นค่ะยังมีผู้ที่ไว้วางใจสมัครเป็นสมาชิกมากถึง หนึ่งหมื่น รหัสภายในระยะเวลาอันสั้นด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่าผู้ที่มาทำธุระแถวนี้เนี่ยจะรู้จักบริษัทไอยรา แพลนเน็ตกันบ้างหรือเปล่า ไปชมกันเลยค่ะ พี่คะพี่คะพี่รู้จักบริษัทไอยรา แพลนเน็ตไหมคะ
อ๋อรู้จักครับพี่เป็นนักธุรกิจของที่นี่อยู่
อ๋อดีค่ะ แล้วเพราะเหตุใดพี่ถึงเลือกที่จะสมัครสมาชิกกับบริษัทไอยราล่ะคะ
ที่ตัดสินใจเพราะผู้บริหารครับที่นี่ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์นะครับแล้วเขาก็มีแนวคิดที่อยากจะทำให้ธุรกิจไอยรา
ค่ะ
แพลนเน็ตเป็นธุรกิจเครือข่ายสีขาวนะครับซึ่งก็เป็นบริษัทของคนไทย
อ๋อค่ะ
นะฮะซึ่งส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็มีความเตรียมพร้อมนะครับที่กำลังจะออกไปสู่อาเซียนด้วย
อ๋อค่ะ
นะครับและที่สำคัญเจ้าของเนี่ยเขาเป็นคนที่เรียกว่ามีคุณธรรมนะครับแล้วก็ตัวท่านเองเนี่ยท่านก็มีความเข้าใจในธุรกิจนี้มากๆเลยทีเดียวนะครับ
นุชรู้สึกว่าเออนุชได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาแล้วแล้วนุชรู้สึกดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารเสริม หรือว่าเรื่องของเครื่องสำอางนะคะ นุชรู้สึกว่าเครื่องสำอางคนไทยอะค่ะไม่แพ้ชาติใดในโลก ไม่ต้องไปเสียเงินเป็นหมื่นเป็นแสนนะคะ แค่หลักพันคุณก็สวยได้กับ AILADA ของไอยราค่ะ
ที่เลือกบริษัทไอยราเพราะว่าบริษัทไอยรามีความยุติธรรมทำงานเป็นระบบ ที่นี่มีองค์ประกอบครบถ้วนครับก็คือในเรื่องของผลงานวิจัยเกี่ยวกับสินค้าและในเรื่องของแผนการตลาดที่มีความยุติธรรมคนมาทีหลังก็สามารถประสบความสำเร็จได้แผนนี้สนับสนุนให้คนเนี่ยได้ร่วมมือกันทำงานเป็นทีมและช่วยเหลือกันให้ประสบความสำเร็จ ผมชอบที่นี่มากๆครับและผมเชื่อว่าบริษัทไอยรา แพลนเน็ตสุดยอดชนะเลิศครับ
ได้รู้กันไปแล้วใช่ไหมคะท่านผู้ชม ว่าทำไมบริษัทนี้เนี่ยเขาถึงได้โด่งดังขนาดนี้ เดี๋ยวกิ๊ฟจะพาท่านผู้ชมนะคะ ขึ้นไปชั้น สิบสี่ อาคาร บี ของตึกช้างค่ะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของสำนักงานไอยรา แพลนเน็ต เราไปดูกันนะคะว่าเขาจะมีการทำงานกันอย่างไร แล้วก็เราจะไปไขข้อสงสัยกันค่ะว่าทำไมบริษัทนี้ถึงได้โด่งดังจนมีผู้สมัครสมาชิกเป็นหมื่นรหัสภายในระยะเวลาแค่ไม่กี่เดือนค่ะ เดี๋ยวตามกิ๊ฟไปเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ และตอนนี้ค่ะ กิฟก็ได้พาคุณผู้ชมขึ้นมาถึงชั้น สิบสี่ ของตึกช้างกันแล้วนะคะ และตอนนี้ค่ะ ก็มีบุคคลสำคัญท่านหนึ่งกำลังรอกิฟอยู่ด้วย บุคคลสำคัญท่านนี้สำคัญขนาดที่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีท่านแล้วก็คงจะไม่มีบริษัทไอยราเกิดขึ้นนะคะ และท่านนี้ก็คือ ดรกัมปนาท บุญราศรี ประธานกรรมการบริหารบริษัทไอยรา แพลนเน็ตค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องกิ๊ฟครับ รู้สึกเป็นเกียรติครับที่มาเยี่ยมชมบริษัทไอยรา แพลนเน็ตยินดีต้อนรับนะครับ
ก่อนที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะ กิฟขอเรียก ดรกัมปนาทว่า ดรสั้นๆแล้วกันนะคะ กิฟอยากจะทราบว่า ดรมีเหตุผลอะไรคะที่เลือกที่จะก่อตั้งบริษัทไอยราขึ้นนะคะ
ครับน้องกิ๊ฟครับ ก็ผมมีความฝันที่อยากจะสร้างธุรกิจขายตรงสีขาว
ค่ะ
นะครับ จากประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปี ผมพบว่าธุรกิจขายตรงที่แท้จริงเนี่ยมันมีความงดงามนะครับ ที่จะสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง ครอบครัวและก็สังคมอย่างมีสมดุลและก็ยั่งยืนได้นะครับ บนเส้นทางขายตรงเนี่ยมันสวยงามมาก ผมโชคดีนะครับที่ได้เจอกับรองศาสตราจารย์ดรปรัชญาคงทีวีเลิศนะครับท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์ชีวโมเลกุลที่มีอัจฉริยภาพสูงมากเลยนะครับ มีผลงานวิจัยเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ดีเด่นแห่งชาติด้วยนะครับท่านอาจารย์เองเนี่ยท่านได้ค้นพบสารสกัดจากงาดำนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมีใบสิทธิบัตรนานาชาติเนี่ยรับรองด้วยนะครับท่านอาจารย์ให้เกียรติให้ความไว้วางใจในการผลิตสินค้า และเป็นที่ปรึกษาให้กับผมนะครับและเป็นความโชคดีนะครับ
ค่ะ
และผมเองเนี่ยประเด็นสำคัญก็คือผมได้มีโอกาสรับความไว้วางใจจากอาจารย์ชาญวิทย์เมธาชัยวุฒิ
ค่ะ
ซึ่งท่านเป็นครูที่ดีที่สุดในธุรกิจเครือข่ายของผม เราตัดสินใจร่วมกันที่จะสร้างธุรกิจเครือข่ายขายตรงสีขาว
ค่ะ
นะครับ เป็นทางเลือกใหม่ของคนไทยก็คือไอยรา แพลนเน็ต ผมมีความมั่นใจมากว่าพลังความตั้งใจของพวกเรานะครับ คณะผู้บริหาร ผู้นำไอยรา นักธุรกิจนะครับ สมาชิกครอบครัวไอยรารวมถึงพนักงานทุกคนนะครับ
ค่ะ
จะเป็นพลังประสานเป็นหนึ่งเดียวนะครับ พร้อมขับเคลื่อนธุรกิจไอยรา แพลนเน็ตนะครับ ที่จะไปสร้างคุณค่าสู่สังคม ภายใต้ปรัชญาเราใส่ใจ เราแบ่งปันและก็เราเติบโตด้วยกันครับ
แล้วอยากจะทราบว่าไอยราเนี่ยมีปณิธานอะไรกับ สมาชิกบ้างแล้วก็ทำไมถึงต้องเปิดที่ตึกช้างด้วยคะ
ครับน้องเกียบครับปณิธานหลักของไอยรา แพลนเน็ตก็คือการ สร้างคุณค่าสู่สังคมนะครับ
ค่ะ
เป็นปณิธานที่เรา มีความเชื่อว่าถ้าคนนะครับมีคุณค่าก็ทำให้ครอบครัวเนี่ยมีคุณค่านะครับ
ค่ะ
คนและครอบครัวที่มีคุณค่าเนี่ยจะสร้างคุณภาพชีวิตให้เกิดขึ้นนะครับสถาบันครอบครัวเนี่ยเป็นสถาบันหลักนะครับ
ค่ะ
ถ้าสถาบันครอบครัวเนี่ยมีคุณค่ามีคุณภาพเนี่ยนะครับ สังคมไทยโดยรวมเนี่ยก็จะมีคุณค่าและก็มีคุณภาพมากขึ้นด้วยนะครับ นั่นเป็นปณิธานหลักของไอยรา แพลนเน็ตนะครับและเหตุผลที่ต้องมาอยู่ที่ตึกช้างเนี่ยครับ เพราะว่า ตึกช้างเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของช้างนะครับ แล้วก็เป็นตึกเดียวในประเทศไทยที่สื่อถึงช้างนะครับ ซึ่งเป็นอัตลักษณ์และเป็นการสร้างแบรนด์ของบริษัทไอยรา แพลนเน็ตให้คนจดจำได้ง่ายครับ
ดรคะกิฟอยากจะทราบว่าบริษัทไอยราเนี่ยแตกต่างจากบริษัทอื่นอย่างไร แล้วก็ทำไมต้องเป็นไอยราด้วยคะ
ครับก็ความแตกต่างของ AIYARA PLANET นะครับก็จะเป็นเรื่องของความพร้อม สามร้อยหกสิบ องศา
ค่ะ
และก็ความเป็นมืออาชีพนะครับ AIYARA PLANET เนี่ยมีความพร้อมครบทุกด้าน
ค่ะ
นะครับตั้งแต่ตัว Product นะครับเราก็มี Product ซึ่งเป็นนวัตกรรมวิทยาศาสตร์ชีวโมเลกุล
ค่ะ
ของรองศาสตราจารย์ดรปรัชญาคงเทวิเลิศนะครับที่ชื่อว่าเซซามีนจากตัวงาดำนะครับแล้วก็มีใบสิทธิบัตรคุ้มครองนะครับรับรองด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมีความแตกต่างนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวนะครับ
อืมค่ะ
ส่วนความแตกต่างที่สองเนี่ยเราพูดถึงวิสัยทัศน์และก็จรรยาบรรณนะครับ
ค่ะ
AIYARA PLANET เนี่ยเรามีวิสัยทัศน์ชัดเจนนะครับที่จะเป็นธุรกิจขายตรงสีขาวของคนไทยดำเนินธุรกิจอย่างโปร่งใสนะครับเป็นธรรมนะครับแล้วก็มีมาตรฐานในวิชาชีพรวมไปถึงปฏิบัติตามกรอบจรรยาบรรณของวิชาชีพขายตรงนะครับครับและเราก็มีกลยุทธ์ที่มีความแตกต่างนะครับเราเรียกว่ากลยุทธ์ใช้ใจรวมใจสู่ความเป็นหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับรวมไปถึงเราก็มีเครื่องมือนะครับที่จะสนับสนุนนักการตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแผนการปันผลตอบแทนนะครับชื่อว่า
ค่ะ
Trinary Classic นะครับซึ่งมีความแตกต่างนะครับทันสมัยแล้วก็ปิดจุดอ่อนทุกแผนการตลาดนะครับที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนี้นะครับรวมไปถึงเรามีคอมพิวเตอร์อัจฉริยะ AISMART นะครับ
ค่ะ
ที่สามารถจะทำการตรวจสอบก็ดีนะครับสายงานชำระเงินแบบเรียลไทม์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมไปถึงเนี่ยเรามีระบบปฏิบัติการภาคสนามนะครับเรียกว่าลุกรบเร็วนะครับนี่เป็นกลยุทธ์ที่สำคัญของ
ค่ะ
AIYARA PLANET นะครับที่สร้างความเติบโตในเวลานี้นะครับรวมไปถึงความแตกต่างอีกด้านหนึ่งของ AIYARA PLANET ก็คือเรามีสถาบันการพัฒนานักธุรกิจ AIYARA PLANET นะครับอย่างเป็นรูปธรรม
ค่ะ
เป็นขั้นเป็นตอนต่อเนื่องและก็ชัดเจนนะครับโดยท่านอาจารย์ชาญวิทย์เมธาชัยวุฒิการันตีด้วยประสบการณ์กว่าสามทศวรรษของอาจารย์ชาญวิทย์เมธาชัยวุฒินะครับหล่อหลอมรวมใจคน AIYARA PLANET ให้มีความคิดที่เหมือนกันมีความรู้สึกที่เหมือนกันและทำไปในทิศทางเดียวกันนะครับอย่างมีมาตรฐานกลายเป็นวัฒนธรรมของ AIYARA PLANET และก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าความแตกต่างของนักธุรกิจอิสระของ AIYARA PLANET นะครับเขามีความเป็นมืออาชีพนะครับพร้อมที่จะขับเคลื่อนทีมงานนะครับดูแลติดตามทีมงานนะครับไปสู่ความสำเร็จนะครับนี่คือความแตกต่างของ
ค่ะ
AIYARA PLANET ที่พร้อมจะนำทุกคนเนี่ยไปสู่ความสำเร็จร่วมกันนะครับ
ค่ะ และนี่ก็คือแนวคิดทั้งหมดนะคะที่ท่านดรได้นำมาหล่อหลอม รวมให้เป็นบริษัทที่สุดยอดของคนไทย บริษัทไอยราค่ะ และก่อนที่เราจะไปพบกับผู้บริหารท่านถัดไปนะคะกิฟอยากจะให้ดรฝากอะไรเล็กๆน้อยๆไปสู่ท่านผู้ชมด้วยค่ะ
ครับก็บอกว่าความโชคดีไม่ใช่ความบังเอิญนะครับมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เราเนี่ยต้องมาพูดคุยกัน
ค่ะ
นะครับ AIYARA PLANET เป็นธุรกิจเครือข่ายขายตรงสีขาวของคนไทยเป็นเครื่องมือที่ทรงประสิทธิภาพที่ทำให้ท่านเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วนะครับมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเดียวกันนะครับ AIYARA PLANET ครับ
ค่ะ ขอขอบคุณดรกัมปนาท บุญราศรีมากเลยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะ กิฟเคยได้ยินมานะคะว่าใครก็ตามที่เข้ามาประกอบธุรกิจกับบริษัทไอยราเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่ประสบความสำเร็จกันทั่วหน้าค่ะ แล้ววันนี้ค่ะกิฟมีอีกหนึ่งท่านนะคะที่จะมาแนะนำให้กับท่านผู้ชมได้รู้จัก ท่านผู้นี้ค่ะเป็นผู้จุดประกายความสำเร็จให้กับนักธุรกิจทุกท่าน นั่นก็คือคุณชาญวิทย์เมธาชัยวุฒิค่ะ รองประธานกรรมการบริหารบริษัทไอยรา เดี๋ยวท่านจะมาแนะนำเคล็ดลับของการประสบความสำเร็จให้ทุกท่านได้ฟังกันนะคะ ตามกิ๊ฟมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ชาญวิทย์
สวัสดีครับน้องกิ๊ฟ
อาจารย์คะกิ๊ฟอยากจะทราบว่าการที่เราจะทำให้คนคนหนึ่งประสบความสำเร็จ อาจารย์มีเคล็ดลับอะไรบ้างอะคะ
คือ ในยุคโลกาภิวัตน์
ค่ะ
เราเราต้องยอมรับว่าองค์กรที่เติบโตคือองค์กรที่เรียนรู้นะครับ
ค่ะ
องค์กรที่ไม่เรียนรู้เนี่ยเติบโตไม่ได้ บุคลากรที่เติบโตคือบุคลากรที่เรียนรู้
ค่ะ
บุคลากรที่ไม่เรียนรู้เนี่ยก็เติบโตไม่ได้เพราะการเรียนรู้คือรากฐานของความสำเร็จ
ค่ะ
นะครับ ภายใต้การเรียนรู้เนี่ยไอยราได้จัดตั้ง สถาบันพัฒนาบุคลากรไอยรา
ค่ะ
หรือไอยราอะคาเดมี่เพื่อวางแนวทางในการพัฒนาบุคลากรให้ประสบความสำเร็จนะครับโดยกำหนดทิศทางและ ขั้นตอนของการเรียนรู้ตามลำดับ อย่างเป็นระบบตามหลักสูตรห้าขั้นตอนดังนี้ หลักสูตรที่หนึ่งจะเป็นหลักสูตรที่เราเรียกว่าวงจรธุรกิจ ภาษาอังกฤษเรียกว่า AIYARA Business Course หรือตัวย่อคือ เอ บี ซี หลักสูตรนี้จะเรียนจะเน้นการเรียนรู้ห้าข้อข้อหนึ่งก็คือเรียนรู้เรื่องของ สาม วาย ซึ่งประกอบไปด้วย Why Network Marketing Why AIYARA แล้วก็ Why I Join ข้อที่สองก็จะเป็นการเรียนรู้เรื่องของผลิตภัณฑ์ ข้อที่สามเรียนรู้เรื่องของแผนการตลาด ข้อที่สี่เรียนรู้เรื่องของเทคนิคการตอบข้อโต้แย้งและห้าเรียนรู้เรื่องการตั้งเป้าหมาย นี่จะเป็นหลักสูตรที่หนึ่งของวงจรธุรกิจ หลักสูตรที่สอง เราเราเรียกว่าหลักสูตรหน้าที่หลักของผู้นำทีมภาษาอังกฤษเรียกว่านะครับไอยรานะ ยู อาร์ ที เอ็ม เอส Course นะครับจะเน้นถึงหน้าที่หลักห้าข้อของผู้นำทีม ที่ประกอบด้วยตัว U คือตัว User การเป็นผู้ใช้ ตัว R ก็คือ Recruiting การชวนสมาชิกตัว T Training นะครับการอบรมสมาชิกตัว M Motivation การจูงใจสมาชิกและตัว S คือ Supervision นะครับการดูแลสมาชิก จากหลักสูตรที่สองเราก็จะมีหลักสูตรที่สามเราเรียกว่าหลักสูตรวิถีผู้นำ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า AIYARA Leaders Course หลักสูตรนี้ก็จะเน้นนะครับ ให้เรียนรู้ของของการเป็นผู้นำ มีภาวะผู้นำ
ค่ะ
และเรียนรู้ว่าผู้นำหมายถึงอะไร ผู้นำที่สามารถปลุกใจลูกน้องคืออะไร
ค่ะ
จากนั้นก็จะเป็นหลักสูตรที่สี่ก็คือหลักสูตรก้าวสู่การเป็นผู้บริหาร เราเรียกว่า AIYARA Executive Course
ค่ะ
ก็คือ เรียนรู้ความเป็นผู้บริหารมากขึ้น ในหลักสูตรนี้ก็จะต้องทำความเข้าใจในการทำ SWOT
อืมค่ะ
ที่ทำเรื่องของจุดแข็งเอ่ยจุดอ่อนเอ่ยโอกาสเอ่ยข้อจำกัดเอ่ยในลักษณะนั้น
ค่ะ ค่ะ
เรียนรู้ถึงการ ตั้งเป้าหมายว่ามีความสำคัญอย่างไร
อืม
รวมถึงการทำ Action Plan คือแผนปฏิบัติงาน
ค่ะ
หลักสูตรที่ห้าก็จะเป็นเรื่องของ เราคือไอยรา
ค่ะ
เรียกเราว่า วี อาร์ ไอยรา
ค่ะ
หลักสูตรนี้จะเป็นหลักสูตรที่หล่อหลอมนะครับคนของเรากับองค์กรเนี่ยให้รวมเป็นหนึ่งเดียว
ค่ะ
เพราะว่าการที่เราจะขับเคลื่อนไปเนี่ยเราต้องไปในทิศทางเดียวกันในลักษณะนั้นนะครับ
ค่ะ
ในหลักสูตรเนี่ยมันจะมี concept สำคัญอยู่ concept หนึ่ง
ค่ะ
ก็คือ concept ของการเป็นคนเต็มคน
อืม
หมายถึงว่าเป็นคนที่มีความสมดุลในชีวิต
ค่ะ
ในเรื่องของส่วนตัวครอบครัว นะครับ การงานและก็สังคม
อืม
มันก็จะเป็นแนวทางนะที่เราใช้ในการพัฒนาบุคลากรของเรา จุดแข็งของการอบรมภายใต้ไอยรา Academy ก็คือว่าเราสามารถทำให้สมาชิกประสบความสำเร็จ ไม่ว่าเขาจะเคยมีประสบการณ์ในธุรกิจขายตรงหรือไม่เคยมาก่อน
ค่ะ จากที่เราได้ทราบรายละเอียดของวิธีการที่เราจะทำให้ให้ประสบความสำเร็จเนี่ย ก็มี ห้า ขั้นตอนด้วยกัน อยากจะให้อาจารย์สรุปเป็น wording เล็กๆ ค่ะว่ามีวิธีการอย่างไรบ้างที่เราจะประสบความสำเร็จ แล้วก็ไอยราเนี่ยได้มอบความสำเร็จอะไรให้กับสมาชิกบ้างคะ
ไอยรามอบ เส้นทางสู่ฝัน
ค่ะ
ของสมาชิก ภายใต้ปรัชญาการพัฒนาบุคลากรที่ว่าความรู้ก่อให้เกิดทัศนคติที่ดี
อืม
ทัศนคติที่ดีก่อให้เกิดความเชื่อมั่น
ค่ะ
ความเชื่อมั่นก่อให้เกิดขวัญและกำลังใจ ขวัญและกำลังใจก่อให้เกิดการกระทำที่ดี การกระทำที่ดีก่อให้เกิดนิสัยการทำงานที่ดี นิสัยการทำที่ดีก่อให้เกิดความสำเร็จ เรามีความเชื่อมั่นว่า ทุกคนที่ผ่านไอยรา Academy ชีวิตจะดีขึ้น นี่คือไอยรา
อืม วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ชาญวิทย์ด้วยนะคะ ที่ได้มาให้เคล็ดลับแห่งความสำเร็จและก็ความรู้กับกิฟนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
เมื่อพูดถึงผลิตภัณฑ์ของ AIYARA PLANET เนี่ย ตัวหนึ่งที่โด่งดังแล้วก็โดดเด่นเลยนะคะ นั่นก็คือสารสกัดจากงาดำค่ะ ซึ่งใครจะเชื่อล่ะคะว่างาเม็ดเล็กๆ จะมีประโยชน์มหาศาลมากขนาดนี้ ซึ่งจะมีประโยชน์ขนาดไหนเนี่ย ตอนนี้กิฟกำลังนั่งอยู่กับบุคคลสำคัญท่านนี้แล้วค่ะ ซึ่งท่านเป็นผู้คิดค้นสิ่งมหัศจรรย์ของมวลมนุษย์เรา ท่านยังมีสมญานามอีกนะคะว่าเป็นราชันแห่งงาดำค่ะ ตอนนี้ค่ะท่านประจำอยู่ที่ภาควิชาเคมี คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เดี๋ยวเราไปพบกับท่านกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องกิ๊ฟ
ขอแนะนำให้ท่านรู้จักกับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปรัชญาคงทวีเลิศ ก่อนอื่นต้องขอถามอาจารย์นะคะว่างาเม็ดเล็กๆที่เรารับประทานนี้เนี่ยมีประโยชน์มากขนาดนั้นเลยเหรอคะอาจารย์
ถูกต้องแล้วครับ งาเนี่ยมีผู้ใช้กันมานานแล้วนะครับ จากประวัติที่สืบกลับไปเนี่ยถึง
ค่ะ
สี่พัน ปีนะฮะคนจีนเชื่อว่าใครได้ทานงาดำเนี่ยเปรียบประดุจดังครอบครองหยกคือมันมีมูลค่า
ค่ะ
เปรียบได้หรือมีคุณค่าทางจิตใจมีคุณค่าทางสุขภาพเนี่ยมากเลยเปรียบได้กับหยกซึ่งหยกเนี่ยมีคุณค่ามากกว่าก้อนหินธรรมดานะฮะเพราะฉะนั้น
อืมค่ะ
งาถูกใช้มานานก็เลยเป็นที่ยอมรับกันนะครับเพราะว่าสิ่งที่ใช้มานานๆเนี่ยก็ต้องน่าจะเป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ แล้วถ้าหากเรารับประทานแล้วเนี่ย มันจะส่งผลอย่างไรต่อตัวเราบ้าง แล้วก็จะมีข้อดีอย่างไรบ้างคะ
ถ้าเราทานงาเข้าไปนะครับมันจะดูแลสิ่งต่างๆในร่างกายเราเยอะมากเลยมีงานวิจัยตอนนี้เยอะมากเลยฮะน้องกิ๊ฟ
ค่ะ
ว่างาเนี่ยช่วยไปดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการอักเสบการอักเสบนี่สำคัญมากเลยเป็นพื้นฐานของโรคต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับงานี้ก็มีงานวิจัยค้นพบว่ามันสามารถเป็นระงับยับยั้งการอักเสบตั้งแต่ต้นตอเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อทานงาเข้าไปใช่ไหมครับก็จะพบว่าจะทำให้ร่างกายต่างๆส่วนต่างๆหรือเนื้อเยื่อต่างๆเนี่ยมีการอักเสบลดลงนะครับการอักเสบนี่ถือว่าสำคัญมากเลยน้องกิ๊ฟเพราะว่าบางครั้งมันเกิดขึ้นในร่างกายเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันเกิดมีมีการอักเสบเกิดขึ้นในร่างกายเพราะฉะนั้นการทานงาเข้าไปนี่ก็จะไปช่วยดูแลเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยที่สำคัญที่สุดน้องกิ๊ฟก็คือว่างาเนี่ยหรือสารสกัดเซซามินจากงาเนี่ยซึ่งสามารถเข้าไปในร่างกายเราแล้วเนี่ยไปกระตุ้นภูมิต้านทานได้ด้วยนะนอกจากไปลดการอักเสบแล้วก็กระตุ้นภูมิต้านทานให้มีการหลั่งสารต่างๆในร่างกายเราทำให้ร่างกายเราสามารถที่จะต่อต้านกับสิ่งแปลกปลอมต่างๆนะฮะ
ค่ะ
การลดการอักเสบการลดภูมิการลดภูมิไวเกินหรือการที่ลดเกี่ยวกับเรื่องของภูมิแพ้นะฮะ allergy หรือ autoimmune ต่างๆนะฮะซึ่งจะเป็นบ่อเกิดของการเกิดโรคต่างๆเช่น เอส แอล อี หรือโรคภูมิแพ้ต่างๆก็จะลดน้อยลงภูมิต้านทานเรามากขึ้นเราก็จะดูแลสุขภาพในเรื่องของการที่จะเป็นมะเร็งยากขึ้นหรือการที่เป็นมะเร็งแล้วก็จะทำให้ก้อนมะเร็งนั้นเล็กลงอันนี้เป็นงานวิจัยที่เราค้นพบเลยนะฮะนอกจากนั้นนะฮะการที่เรามีปริมาณของสาร interleukin ทูเพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็จะช่วยดูแลป้องกันจากการติดเชื้อต่างๆได้มากขึ้นด้วย
ค่ะ
เป็นงานเป็นสิ่งที่ผมเรียกว่าเป็นมหัศจรรย์จริงๆในที่สุดนะครับยังมีเรื่องอีกน่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่ว่าทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้เส้นเลือดเนี่ยสะอาดทำให้เลือดเนี่ยไหลเข้าไปไหลเวียนไปที่สมองได้มากขึ้นไปกระตุ้นเซลล์สมองทำให้มีการหลั่งโดปามีนทำให้มีคุณสมบัติหรือทำให้เซลล์สมองได้ทำงานได้ดีขึ้นด้วยเพราะว่าโดปามีนเนี่ยเป็นสาร
ค่ะ
neurotransmitter ที่ซึ่งทำให้มีการ สั่งคำสั่งจากสมองเราไปยังส่วนต่างๆของร่างกายได้ดีขึ้นอันนี้ทั้งหมดทั้งสิ้นก็เป็นงานวิจัยที่ สนับสนุนองค์ความรู้จากโบราณอันนี้ก็เป็นงานวิจัยที่สามารถยืนยันองค์ความรู้ในสมัยโบราณได้
ค่ะ
ว่าช่วยดูแลเกี่ยวกับเรื่องของสะเก็ดเงินไซนัสหรือดูแลเกี่ยวกับเรื่องของโรคข้อเสื่อมข้ออักเสบได้ผมคิดว่าการดูแลสุขภาพโดยการใช้ผลิตภัณฑ์เอโบลาซึ่งมีสารสกัดจากงาลำข้าวสีนิลแล้วก็
ค่ะ
สารจากแป้งข้าวข้าวหอมมะลิเนี่ยจะช่วยดูแลสุขภาพแบบองค์รวมทำให้ สุขภาพเราดีนะครับนอกจากนั้นที่สำคัญที่สุดเลยนะครับน้องกิ๊ฟ การดูแลสุขภาพจากภายในให้มีสุขภาพที่ดีเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายเรามีสุขภาพดีแล้วผิวพรรณเรายังเต่งตึงนะครับแล้วก็สวยงามด้วยอีกด้วยนะครับน้องกิ๊ฟครับ
แล้ววันนี้นะคะกิฟก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะ ที่ได้มาให้ความรู้กับกิฟและท่านผู้ชมนะคะ ขอขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณมากครับน้องกิ๊ฟ
และตอนนี้ค่ะกิฟอยากจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปเยี่ยมชมสำนักงานไอยราค่ะ ว่าแต่ละส่วนเนี่ยเขาทำงานกันอย่างไรบ้าง เดี๋ยวตามกิฟมาเลยค่ะ ขอโทษนะคะ อ้าวพี่หญิงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมคะ ขอแนะนำให้ท่านผู้ชมนะคะ รู้จักกับคุณเมลดาบุญราศีผู้อำนวยการบริหารทั่วไปบริษัทไอยรา แพลนเน็ตค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่หญิงคะ ถ้าวันนี้อยากจะให้พี่หญิงเนี่ยพาเยี่ยมชมบริษัทแพลนเน็ตจะได้ไหมคะ
ได้ค่ะยินดีเลยค่ะบริษัทไอยรา แพลนเน็ตยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะ แล้วพี่หญิงคะ ถ้าเกิดว่าเราเข้ามาที่บริษัทไอยราเนี่ย จุดแรกที่เป็นไฮไลท์เนี่ย เราควรจะต้องชมจุดไหนก่อนคะ
ต้องบอกว่าก่อนอื่นที่ทุกคนเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกหรือพนักงาน แล้วก็ผู้บริหารต้องไปจุดแรกคือไปนมัสการองค์พ่อพระพิฆเนศก่อนค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยค่ะ ค่ะจุดแรกนะคะ จุดที่ทุกคนต้องเข้ามาและนมัสการนะคะ เป็นจุดรวมใจของพวกเราทุกๆคนนะคะ คือจุดที่องค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ องค์พ่อเราบูชามาจากพิพิธภัณฑ์พระพิฆเนศที่เชียงใหม่เลย
ค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ ถ้ายังไงขอพรได้เลย
ค่ะ
ค่ะ
พี่หญิงคะ หลังจากที่เราสักการะพระพิฆเนศเรียบร้อยแล้วเนี่ย จุดต่อไปที่พี่หญิงจะพาไปชมเนี่ยคือที่ไหนคะ
ค่ะเดี๋ยวตามพี่มาเลยนะคะ
ได้ค่ะ
เชิญค่ะ ค่ะน้องกิ๊ฟคะแล้วก็จุดต่อไปนะคะ คือจุดเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะคะ ที่เรา
ค่ะ
พนักงานเรามีพร้อมที่จะให้บริการกับทุกๆท่านเลยนะคะ
ค่ะ
ก็มีอะไร ข้อมูลในเรื่องของการมาสอบถามผลิตภัณฑ์นะคะ หรือว่าจะมาสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยก็ติดต่อได้ที่เคาน์เตอร์ได้เลยนะคะ
อืม ค่ะ
ในส่วนที่สองนะคะก็คือในเรื่องของจุดโชว์สินค้านะคะผลิตภัณฑ์ของเรามีทั้งหมดสี่กลุ่มกลุ่มแรกคือกลุ่มสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กลุ่มที่สองคือกลุ่มความงามนะคะ แล้วก็กลุ่ม ลดกระชับสัดส่วน กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มเกษตร
ค่ะ
ค่ะ โดยผลิตภัณฑ์โดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเน้นผลิตภัณฑ์ที่มีงานวิจัยเพื่อเราเน้นถึงความปลอดภัยของผู้บริโภคด้วย
ค่ะ
ค่ะ แล้วส่วนอีกที่หนึ่งนะคะคือโถงที่เรารองรับกับสมาชิกนะคะก็นักธุรกิจจะแนะนำ
ค่ะ
ลูกค้าหรือผู้ที่สนใจในธุรกิจก็จะนั่งพูดคุยกันนะคะ
อืม ค่ะ
ก็มีพื้นที่รองรับ ในส่วนตรงนี้ก็ สองร้อย ในส่วนตรงนี้นะคะสองร้อยกว่าตารางเมตรค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวส่วนต่อไปนะคะเราจะไปดูไปชมกันที่ห้องประชุมของบริษัทเรานะคะเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของห้องนี้นะคะก็คือห้องประชุมที่
ค่ะ
รองรับคนได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบคนเลยนะคะ
อืมค่ะ
ก็จะมีการประชุมทุกๆวันอาทิตย์
ค่ะ
แล้วก็วันพุธตอนเย็นประมาณหกโมงเย็นวันอาทิตย์เนี่ยเป็นรอบเวลาคือบ่ายโมงครึ่งนะคะโดยส่วนใหญ่ก็จะมีรองศาสตราจารย์ดรปรัชญาคงทวีเลิศ
ค่ะ ค่ะ
หรือท่านประธานของเรานะคะก็ให้เกียรติมาบรรยายให้กับผู้ที่สนใจในธุรกิจฟาร์มกัน
อืม
ค่ะน้องกิ๊ฟคะแล้วก็ห้องนี้นะคะคือจุดที่สมาชิกมารับสินค้านะคะห้องสต็อกสินค้าของเราก็มีสินค้ามากมายนะคะ
อืมค่ะ
รองรับสำหรับสมาชิกทุกคนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะนอกจากเรามีห้องประชุมใหญ่ที่จุคนทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบคนแล้วนะคะเรายังมีห้องประชุมเล็กอีกค่ะน้องกิ๊ฟคะที่รองรับนักธุรกิจนะคะถึงห้าสิบท่าน
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะแล้วเดี๋ยวห้องต่อไปนะคะเดี๋ยวพี่จะพาไปชมจุดรวมใจของสมาชิกไอยรา แพลนเน็ตอีกหนึ่งห้องนะคะเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะ
และนี่คือห้องพระนะคะซึ่งเป็นศูนย์รวมใจของสมาชิกบริษัทไอยราของเรานะคะเขาบอกว่าบ้านนี่จะต้องมีห้องพระ
ค่ะ ค่ะ
บ้านไอยราแล้วก็มีห้องพระไว้สำหรับสมาชิกได้เข้ามากราบนมัสการนะคะเพื่อขอพร กับองค์พระแก้วมรกตเพื่อเพื่อที่จะเป็นสิริมงคลในการทำงานเป็นกำลังใจในการทำงานค่ะ
ค่ะ บริษัทจัดไว้ให้ขนาดนี้แล้ว ท่านผู้ชมก็อย่าลืมแวะเวียนกันเข้ามาที่บริษัทไอยรากันนะคะ และวันนี้ค่ะกิ๊ฟก็ต้องขอขอบคุณพี่หญิง หรือคุณเมลดาบุญราศีที่พากิ๊ฟไปเยี่ยมชมบริษัทไอยราแบบเปิดบ้านกันเลยทีเดียวนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ขอโทษนะคะ นี่กำลังทำอะไรอยู่อะคะ
อ๋อผมกำลังใช้ระบบ AISMART ของ AIYARA PLANET เพื่อใช้ตรวจสอบสายงานในการทำธุรกิจอยู่ครับ
โอ้โห ทันสมัยมากๆเลย อย่างนี้เราก็สามารถทำธุรกิจผ่านทางออนไลน์ได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ นอกจากนี้เรายังมีระบบการชำระเงินที่ทันสมัยและก็สะดวกมากๆครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะ ขออนุญาตนะคะ แนะนำให้ท่านผู้ชมรู้จักกับคุณกิตติศักดิ์ บุญราศีค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายสารสนเทศของบริษัทไอยรา แพลนเน็ตค่ะ
ครับนอกจากนี้นะครับระบบ AISMART ยังสามารถช่วยนักธุรกิจทำอย่างอื่นได้อีกนะครับยังไงเดี๋ยวเชิญทางนี้เลยครับ
ค่ะ
ในในระบบของไอยรานะครับเราก็จะมีเว็บไซต์สำหรับ การเช็คข้อมูลต่างๆแล้วรวมถึงเช็คผังองค์กรด้วยนะครับ
ค่ะ
และในผังองค์กรเนี่ยนะครับก็จะมี แต่ละคนจะมีสถานะแบบไหนยังไงเนี่ยเราก็จะโชว์ไว้บนนี้นะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นสมาชิกเองเนี่ยสามารถสั่งซื้อสินค้าได้ผ่านออนไลน์เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับซึ่งในช่องทางของการสั่งซื้อสินค้านี้เมื่อเขาทำการสั่งซื้อสินค้าเสร็จนะครับ
ค่ะ
เขาสามารถเลือกได้ว่าเขาจะชำระผ่าน เซเว่น อีเลฟเว่น หรือว่า
ค่ะ
ชำระผ่านระบบของธนาคารนะครับ
ค่ะ
ซึ่งทั้งสองตัวนี้จะเป็นระบบอัจฉริยะซึ่งจะรับรู้การชำระทันทีทำให้เขาสามารถที่จะทำงานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ค่ะ
แล้วการทำงานในลักษณะแบบนี้เนี่ยเขาสามารถทำงานได้ทั้งอุปกรณ์ที่เป็นสมาร์ทโฟนตั้งแต่สมาร์ทโฟนหลักพันไปจนถึงแท็บเล็ตหรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็ทำให้สามารถที่จะทำงานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเราสนใจอยากจะชำระสินค้าค่าสินค้าผ่านทาง เซเว่น อีเลฟเว่น มีวิธีการอย่างไรบ้างคะ
ครับก็ทำการสั่งซื้อเหมือนลักษณะอย่างนี้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราตกลงยืนยันที่จะสั่งซื้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมี message เนี่ยส่งมาที่มือถือของเราเป็นตัวเลขนะครับแล้วก็
ค่ะ
เราก็เอาตัวเลขเนี้ยเรียกว่า pay code นะครับไปที่ เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็
ค่ะ
ยื่นให้พนักงานดูเขาก็จะรับมาแล้วก็ป้อนข้อมูลเข้าระบบ พนักงานก็จะรับรู้ว่าอันนี้คือเป็นออเดอร์ของเรานะครับจะขานชื่อเราเรียบร้อยเลยแล้วก็เขาก็จะ
ค่ะ
เรียกชำระเงินจากเราเมื่อชำระเสร็จปั๊บคะแนน ก็จะขึ้นมาในผังองค์กรแล้วก็สินค้าจะถูกจัดส่งภายในสามวันครับ
ค่ะ อ๋อแล้วอย่างนี้เรื่องของ AISMART ค่ะช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ AISMART เนี่ยเป็นเชิง concept นะครับเรา
ค่ะ
เนื่องจากว่าผมได้ทำงานอยู่ในธุรกิจเครือข่ายแล้วก็วางระบบอยู่หลายหลายแห่ง
ค่ะ
เมื่อทราบว่า AIYARA PLANET เนี่ยจะต้องการระบบ support ผมก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายนะครับก็เลยมามาคิดปัจจุบันเนี่ยเรามีเทคโนโลยีที่ค่อนข้างทันสมัยนะครับแล้วก็เทคโนโลยีเนี่ย
ค่ะ
เข้าถึงทุกทุกมุมของพื้นที่อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยนำเอาเรื่องเหล่านี้เข้ามานะครับก็จะเราดีไซน์ให้อยู่บนเว็บเพจนะครับแล้วก็ ทำงานผ่านอุปกรณ์สื่อสารอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวโทรศัพท์มือถือหรืออะไรก็ตามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วนอกจากนั้นก็ยัง สามารถที่จะรับรู้การทำงานแบบเรียลไทม์หมายถึงว่าเมื่อมีการสั่งซื้อสินค้ามีการสมัครสมาชิกหรือมีการชำระเงินทุกอย่างเนี่ยก็จะขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
แบบเรียลไทม์เลยนะครับตอบสนองทันทีทันใด
สะดวกและรวดเร็วมากๆเลยนะคะกับระบบ AISMART ของที่นี่นะคะแล้ววันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณคุณกิตติศักดิ์ บุญราศรีที่ได้มาให้คำแนะนำกับท่านผู้ชมในวันนี้นะคะขอขอบพระคุณค่ะ
ครับยินดีครับ
ท่านผู้ชมคะ ไม่น่าเชื่อนะคะว่าวันนี้ค่ะ จะมีบริษัทที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลแบบบริษัทไอยรา ที่มุ่งให้สมาชิกได้สัมผัสกับความสำเร็จแบบความเป็นมืออาชีพ และนอกจากนั้นค่ะ ก็ยังมีการตอบแทนสมาชิกด้วยผลตอบแทนที่มีความยุติธรรม และมีความมั่นคง และผู้ที่เป็นสมาชิกเนี่ยก็ยังได้ใช้สินค้าที่ดีต่อสุขภาพอีกด้วย มาถึงตอนนี้นะคะ ดรกัมปนาทมีอะไรอยากจะทิ้งท้ายให้กับท่านผู้ชมเชิญได้เลยค่ะ
ครับวันนี้ไอยรา แพลนเน็ตเป็นขายตรงสีขาวซึ่งพร้อมนะครับเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ธุรกิจไอยรา แพลนเน็ตมีผลิตภัณฑ์ที่ดีมากๆ อยากให้ทุกท่านเปิดใจนะครับที่จะลองใช้ผลิตภัณฑ์ของคนไทยนะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้กับตัวเอง เปิดโอกาสให้กับธุรกิจของคนไทยนะครับท่านเป็นคนโชคดีนะครับและอยากให้เราร่วมกันแบ่งปันความโชคดีให้กับคนไทยทุกคน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ให้มีชีวิตที่แตกต่างและประสบความสำเร็จไปร่วมกันกับไอยรา แพลนเน็ตครับ
ค่ะ และก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะ กิฟอยากจะได้ยินคำขวัญของบริษัทไอยราอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ ดรกัมปนาท
ครับไอยรา แพลนเน็ตเป็นครอบครัวใหญ่นะครับ เราอยู่ภายใต้ปรัชญาเดียวกัน เราใส่ใจ เราแบ่งปัน เราเติบโตด้วยกันครับ We care we share we grow ไอยรา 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 We care, we share, we grow.